นี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับมาดูวิธีการสร้างเขื่อนไม้ไผ่ที่บ้านคลองประสงค์นะครับ จะมีวิธีการยังไงแปลกตาขนาดไหนตามเรามาดูเลยครับ ถ้าพูดถึงพื้นที่ชายฝั่ง แน่นอนปัญหาหนึ่งที่ทุกชายฝั่งต้องเจอก็คือการกัดเซาะชายฝั่ง หนึ่งในพื้นที่นั้นก็คือบ้านคลองประสงค์กระบวนการหนึ่งนะครับในการแก้ปัญหาที่ผ่านมาก็คือ เรามักจะใช้ โครงสร้างที่เป็นโครงสร้างขนาดใหญ่แล้วก็โครงสร้างแข็งนะครับ อย่างที่เราเห็นข้างหลังนี้ก็คือเขื่อนคอนกรีตนะครับ แต่ผลจากการสร้างเขื่อนคอนกรีตกลับพบว่าการกัดเซาะชายฝั่งในพื้นที่บ้านคลองประสงค์เนี่ยกลับรุนแรงมากขึ้นจนสุดท้ายกลายเป็นตลิ่งสูงกว่าสองเมตรครับต้องใช้บันไดพาดอย่างที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ
เมื่อก่อนอะตรงนี้เป็นบ้านคนนะ ไม่ใช่ทะเล แต่ตรงที่เราอยู่อะเป็นคลอง สมัยก่อนตรงนี้เป็นคลองเลยเรืออวนดำสามารถเข้ามาได้เลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นป่าจากอีกต่างหากด้วย เท่าที่รู้ตัวมันก็เริ่มมาตั้งแต่ก่อนสึนามิ ก่อนสึนามิก็หลายปีเหมือนกันเพราะว่าปัจจุบันมันเป็นหลังที่ห้าแล้ว แต่ก่อนที่เราจะรู้ว่าเป็นการกัดเซาะน่ะ ก็เป็นหลังที่สามแล้ว ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านเรา คือมันไม่ใช่แล้วจนมาแน่ใจอีกครั้งหนึ่งที่เริ่มสร้างเขื่อนคอนกรีตเนี่ย การกัดเซาะชายฝั่งนี่ไม่ใช่ว่า จะหายไปนะแต่ก็ยังส่งผลจนถึงปัจจุบันนี้แม้เราจะย้ายมาหลังที่ห้าแล้ว เราไม่รู้จะไปตรงไหนแล้ว ปัจจุบันนี้ ก็ยังคลื่นเหมือนจะรุนแรงกว่าเดิมอีก อาจจะเป็นปรากฏการณ์ภาวะโลกร้อนก็ได้ เพราะว่าน้ำมันจะมากกว่าเดิมเมื่อก่อนก็เขื่อนมันจะต่ำ ก็น้ำก็น้ำแค่แค่ แค่สาดขึ้นมาแต่พอเราต่อเขื่อนให้สูงอีกน้ำก็ยิ่งสูงอีกจนถึงหลังคาบ้านพี่นิด เป็นคิดว่าผลกระทบตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันยังเกิดต่อไปเนี่ย พี่นิดคงไม่ได้อยู่แล้วตรงนี้ไม่ใช่เฉพาะบ้านพี่นิดนะแม้แต่ชุมชนทั้งชุมชนนี้แหละ ก็คือต้องต้องย้ายจากตรงนี้ไปทั้งหมดเลยแต่เราจะย้ายไปตรงไหนปัญหาคือว่าเราไม่มีที่เราเป็นคนทะเลเราต้องอยู่ตรงนี้เราต้องหากินอยู่อย่างเงี้ย
อีกวิธีหนึ่งนะครับที่ทางชุมชนที่นี่ใช้ในการแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งนะครับ ก็คือการสร้างเขื่อนไม้ไผ่นะครับ โครงสร้างง่ายๆนะครับ โครงสร้างที่เป็นธรรมชาติเหล่านี้สามารถ ชะลอความรุนแรงของคลื่น แล้วก็สามารถดักตะกอนนะครับ ส่งผลให้พื้นที่หลังแนวเขื่อนไม้ไผ่เนี่ยกลายเป็นดินเลนที่งอกขึ้นมานะครับ
ทีนี้เราก็เลยมาคิดกันว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำยังไงให้บ้านเรารอด เราก็เลยว่าต้องปลูกป่าจากแต่ว่าจากที่เราปลูกมาคราวก่อนอ่ะ มันไม่รอดซะส่วนมากมันตาย เราก็เลยคิดว่า ธรรมชาติต้องสู้กับธรรมชาติแต่ทำยังไงอ่ะถึงจะให้ต้นไม้รอดมากๆก็ เลยเกิดคิดกันหลายๆคนก็เกิดแนวคิดขึ้นว่าเราน่าจะทำอะไรเขื่อนไม้ไผ่อะมาสักตัวนะ ถ้าเกิดว่าทำไม้ไผ่แล้วมันชะลอคลื่นชะลอคลื่นเพื่อที่ว่า ให้ต้นไม้รอด ระดับหนึ่ง ถ้าเกิดมีเขื่อนไม้ไผ่เกิดขึ้นมาแล้วมี ป่าไม้ขึ้นมากเราคิดว่าชุมชนเรารอด อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องย้ายถิ่นฐานหรือว่าเราต้องอพยพไปไหนอาชีพก็จะมีเกิดขึ้นเพราะว่าถ้ามีป่าแล้ว กุ้งหอยปูปลามันก็มาอาศัยอยู่ทำให้เรามีที่หากินเพิ่มขึ้นจากที่ว่าเราต้องไปหากินทางนอกๆอาจจะว่าลูกเด็กเล็กแดงเราก็หากินข้างในนี้ อย่างน้อยที่สุดชุมชนเราต้องอยู่รอดแน่จากต้นไม้พวกนี้
เขื่อนไม้ไผ่นะครับไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของการแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง แต่สำคัญอยู่ที่เราจะทำยังไงให้พื้นที่หลังเขื่อนไม้ไผ่กลายเป็นป่าชายเลนที่สามารถแก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งได้อย่างยั่งยืนตลอดไป